มื้อนี้อากาศหนาว ขุมทรัพย์ก็มาตากแดดครับ อ้าว เอาอาบแดดลูก ไอ้โดโดก็มา เป๋าตุง เป๋าตุงก็มา ป่าหญ้าก็แห้งหมด หลังจากฝนเซาตกมาโดน ป่าหญ้าก็เริ่มแห้ง มื้อนี้ก็อากาศหนาว ทับหนาวบ่ หนาวครับ ทับมักจะออกมาเล่นนอกบ้านจั่งซี้ล่ะครับ เอาหมู่บ่มาบ่ลูก หมู่บ่มาบ่ เป๋าตุง เป๋าตุง ถังกะมา ขึ้นถังกะมา นี่ก็คือเงินถังค่ะ เงินถังคนสวยนะคะ เห็นไหม โอ้ย เอ็มมาเลียปากแม่ดู โอ้ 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 อ่านเถอะ อันนี้เป็นหมา เป็นหมาอ่ะ อ่านเถอะ เยอ่านเถอะ อันนี้ไอ้โดโด มื้อนี้ยังบ่ได้ปล่อยงัวจ้า เพราะว่าอากาศหนาว มื้อนี้เราสิพางัวไปกินหญ้าไกล ก็เลยปล่อยให้แดดออกจักหน่อย พอหายหนาว ว่ามันสิบ่พ้ออากาศหนาวแล้วเนาะจ้ะ นี่คืออั่งเปา อั่งเปาสิแอบหนีเที่ยวอีกแล้ว แม่นำมาเรียกกลับบ้านแล้วเนี่ย อั่งเปากลับบ้านเด้อ ลองหันเห็นลีโอแวบๆ อยู่ไสน้อ ลีโอกลับบ้าน เห็นลีโอแล้ว ลีโอออกมาเล่นไกลแท้ลูก ออกมาเล่นสระน้ำหลังบ้านเลย มามามา เข้าบ้านเฮาลีโอ ลีโอนาร์โด นี่คือลีโอจ้า ลีโอเป็นตัวผู้ ไป อั่งเปากลับบ้าน มาตามลูกๆ กลับบ้านละ ไป กลับบ้านเฮาเร็ว พู้นบ้านเฮาอยู่ไกล ปะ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  กลับคุณทรัพย์ พาลูกกลับบ้านก่อนจ้า เดี๋ยวลูกจะหาย กลับ กลับบ้าน กลับ กลับ ใกล้จะฮอดบ้านแล้ว อันนี้ก็คือกองเฟียงที่น้องแมวออกมาเล่น มาลูกมา กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว จั่งซี้ล่ะเด้อจ้า